แดนมังกรติดใจทุเรียนไทยส่งออกไปจีนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเกษตรกรไทยรายได้สะบัดคึกคักทั้งประเทศ ทุเรียนหรือราชาแห่งผลไม้นะคะ ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผลไม้ยอดนิยมสำหรับกลุ่มลูกค้าชาวจีนตลอดไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ เมื่อเทียบกับบรรดาผลไม้นำเข้าทั้งหมด หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งอาศัยอยู่ในเทศบาลนครฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ บอกเล่าว่าเธอหลงใหลในรสชาติทุเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งธุรกิจจัดเลี้ยงในฉงชิ่งเอง ก็มองว่าทุเรียนเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผลิตภัณฑ์ของพวกเขา ดังนั้นมีการแปรรูปผลไม้ชนิดนี้เป็นสินค้าหลากหลาย เช่น เค้ก ไอศครีม พิซซ่า และก็อื่นๆที่ไม่ใช่ทุเรียนสดเพียงเท่านั้นนะคะ การบริโภคทุเรียนเกือบทั้งหมดในจีนพึ่งพาการนำเข้า ซึ่งส่วนใหญ่มาจากประเทศไทย โดยข้อมูลแสดงให้เห็นว่ามูลค่าการส่งออกทุเรียนสดจากไทยสูงถึง สามจุดสี่เก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งจุดสองหนึ่ง แสนล้านบาทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเกือบร้อยละ เก้าสิบ ถูกส่งขายตลาดจีนค่ะเจ้าของร้านผลไม้ในฉงชิ่งหลายแห่งรับรู้ถึงกระแสความนิยมของทุเรียนเช่นกัน โดยเขาเผยว่าเมื่อก่อนทางร้านขายทุเรียนอบแห้งเป็นหลัก แต่ตอนนี้ได้หันมาเติมสต็อกจากตลาดค้าส่งด้วย เพราะผู้คนชื่นชอบทุเรียนสดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ บางร้านก็ยังเสริมอีกนะคะว่าปกติแล้วฤดูการขายทุเรียนครั้งใหญ่นั้นตรงกับเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม แต่ลูกค้าบางส่วนก็ยังคงเสาะหาทุเรียนสดตามท้องตลาด แม้เข้าสู่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ตามค่ะบริษัทฉงชิ่งหงจิ๋วฟรุตจำกัดผู้จัดจำหน่ายผลไม้รายใหญ่ของจีน นำเข้าทุเรียนกว่า เก้าหมื่น ตันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครองสัดส่วนร้อยละ สิบ ของการนำเข้าทุเรียนทั้งหมดของจีนค่ะ ช่วง สิบ เดือนแรกปีนี้ ปริมาณการค้าระหว่างประเทศของฉงชิ่งสูงแตะถึง หกจุดแปดเก้า แสนล้านหยวน หรือราวๆกว่า สามจุดสี่ ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดสอง เมื่อเทียบปีต่อปีจากปีที่แล้วค่ะด้านเกษตรกรไทยเองนะคะ ต่างก็ได้ประโยชน์จากการค้าทุเรียนเช่นกันค่ะ โดยเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีนะคะ ระบุว่าก่อนหน้านี้การขายทุเรียนต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวในท้องถิ่นเป็นหลัก และขาดช่องทางการขาย แต่หลังจากร่วมมือกับหงจิ๋วฟรุตในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตอนนี้เขาก็มีช่องทางการตลาดมั่นคง และก็ได้ราคาดีค่ะทั้งนี้นะคะ หงจิ๋วฟรุตก็ได้จำลองรูปแบบความร่วมมือนี้ในสวนผลไม้หลายสิบแห่งทั้งในไทยและก็เวียดนาม ซึ่งช่วยเกษตรกรหลายพันคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วเริ่มหิวทุเรียนกันบ้างหรือยังคะ ทางนี้เนี่ยเริ่มชักจะไม่ไหวแล้วค่ะ ขอตัวเพื่อนไปแอบกินทุเรียนกันก่อนนะคะ ตอนนี้กลิ่นโชยมาไม่ไหวแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง The States Times Y World กันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจเรื่องใดเป็นพิเศษ แล้วอยากให้เรานำมาเล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ